ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นซองครับ
เทอร์โบครับ รับบทเป็นเจครับผม
ดีใจมากหลังจากที่
อ่า
สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้น
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆเป็นงานใหญ่ๆเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่เป็นครั้งแรก หลังจากโควิด หลังจากมีการล็อกดาวน์ฮะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ที่เราเจอแฟนๆ
อืม
อีเวนต์แรกเลย ซึ่งนานมาก แล้วก็ต้องแบบขอบคุณแฟนๆ มากเลยที่ ติดตามแล้วก็แบบคิดถึงยังเหนียวแน่นกันอยู่ต่ลอด
ใช
ฮะ
มีป้ายไฟใหญ่ๆมาด้วย
ยัง ใช่มีป้ายไฟด้วยขนาด ผ่านกันแบบไม่เจอกันมานานมาก
ใช่ทุกคนก็ยังรักยังเอ็นดูเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับต้องขอบคุณมากครับ
หายเหนื่อยไหมคะ ที่ถ่ายทำมา
โอ้หายเหนื่อยมากแบบดีมากภูมิใจมาก
อืม ใช่
หลังจากที่เห็นกระแสจากแฟนๆที่อยู่ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็ ได้เห็นตัวอย่าง teaser เห็นภาพของตัวเอง
อืม
เราแบบภูมิใจกับ ระยะเวลาที่แบบเสียไปมากที่แบบ
ใช่
ตั้งใจลงแรงลงไป
อืม ดีใจดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจแหละที่มีผลงานดีๆให้ทุกคน ได้มาดูอีกครั้งหลังจากที่แบบห่างหายกันไปนานครับ
ครับ
แล้วใน trailer ของเราใช่ฉากที่เราแบบประทับใจที่สุดหรือยัง หรือว่ามีฉากอะไรที่แบบ
อืม
เฮ้ยต้อง ห้าม
ยังฮะยังไม่ใช่ฉากที่อยากให้เห็นคือแบบ
อืม
มันดีมากสำหรับเราอะสำหรับเราอะเป็นฉากที่เราspoil นิดนึงนะเป็นฉากที่เราเล่นดนตรีกันฮะ
อืม
เล่น แทบทุกฉากเลยด้วยซ้ำที่เราเล่นดนตรีแต่จะมีฉากหนึ่งที่เราเล่นดนตรีในงาน
อืม
มหาลัย
อืม
ซึ่งเราแบบ เล่นเสร็จแล้วเราแบบภูมิใจมากกับฉากนี้อะที่เรา
อืม
express อารมณ์ออกมาทั้งตัวโบทั้งตัวพี่ก้าวเพราะว่าเราไม่ได้แค่เล่นดนตรีเราแบบ
อืม
มันมีถึงอารมณ์ใน แต่ละฉากที่เราเล่นดนตรีด้วยฮะ
ใช่ถึงขนาดพี่เจนผู้กำกับบอกว่าแอบมาบอกว่า เขาร้องไห้ ไม่แต่ไม่ร้องไห้เศร้านะแต่คือเหมือน fulfill อ่ะคือแบบใช่ครับ
เพราะด้วยความที่ฉากนั้นก็ไม่ใช่ซีนเศร้า
อืม
คือแต่ เราสองคนก็เต็มที่อ่ะเต็มที่มาก
เต็มที่ ใช่ครับ
แล้วก้าวหน้าก็ชอบฉากเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ชอบมากครับซีนนั้น
ใช่มันเป็น
อยากให้ทุกคนรอดูจริง
best scene ของพวกเราอะฮะฉากเนี้ย
ๆอืม แต่จริงๆก็มีหลายๆฉากที่เราประทับใจจริงๆแทบทุกฉากเลยแต่ก็จะมีซีนนี้แหละ
ใช่ แต่ ซีนเนี้ยแหละที่มันคือที่สุดละ
อืมครับ
งั้นถาม ฉากที่ยากที่สุดซีนที่ยากที่สุดสำหรับเรา
อืม
โอ้
จะมีอีกซีนหนึ่งที่ เล่นดนตรีเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่อย่างโบอย่างเงี้ย รู้สึกว่าซีนนั้นยากมาก
ใช่
ที่รู้สึกเลยอะ
ใช่ ใช่ซีนนั้นยากมากสำหรับโบคือเป็น รู้เพราะว่าโบกังวลมากยืนข้างกันซีนนั้นแล้วโบ
เพราะยืนอยู่ข้างกันเลย
เอามันเล่นยากมากมันไม่เวลาเราเล่นเราไม่ได้เล่น
<laughs> อืม
cut เดียวไงฮะว่า cut เดียว
ใช่
cut เดียวเราต้องมีหลายมุมกล้องเราต้องเล่นหลายหลายทีหลายรอบซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่
อืม
เรา express ออกมาแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยากอ่ะ
อืม
ยากแล้วก็
ซับซ้อน
ด้วยความที่เราไม่ใช่คน lead scene ในซีนนั้นด้วยเราจะมากไปก็ไม่ได้จะน้อยไปก็ไม่ได้
อืม ใช่ครับ
ครับอันนั้นก็เป็นซีนที่ยากที่สุดเลยครับ
โอ้โห ซีนนั้น
เป็น หนึ่งซีนที่เล่นอีกหนึ่งซีนที่เล่นดนตรีเหมือนกัน
อืม ซีนนั้นคือมีรายละเอียดที่เยอะมากๆที่อยากให้ทุกคนรอดูรอติดตามคือด้วยความที่
ใช่
character ของเราอ่ะเหมือน เราทำการบ้านมาแล้วก็ character เราชัดแล้วเพราะฉะนั้นพี่เจนก็เลยอยากให้เราใส่รายละเอียด ให้เล่นให้ละเอียดขึ้นแล้วก็ใส่รายละเอียดให้มากขึ้นเพื่อที่จะแบบอาจจะ
เพิ่มมิติของตัวละคร
ใช่แล้วก็อาจจะให้แบบแฟนๆได้ลองดูแล้วก็ลองแบบหาลองสืบกันดูว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
ใช่คือมันอาจจะไม่ใช่เป็นเนื้อเรื่องหลักแต่มันเป็นเนื้อเรื่องที่
อืม
พี่เจนกับพวกเราแอบใส่ลงไป่
ใช
มันมีรายละเอียด ต่างๆ เพราะว่ามันด้วยความที่เราไม่ได้ lead scene แล้วก็ไม่ได้ตัวเป็นตัว
อืม เป็นนักแสดงนำ
ตัว ลำนำ main ตัวหลักฮะแต่เป็นรายละเอียดที่พวกเราอ่ะกับพี่เจนได้
ใช่ครับ ใช่
create กันได้สร้างสรรค์กัน
อืม
เป็นเล็กๆกิมมิคเป็นอะไรพวกเนี้ยฮะให้ทุกคนได้แบบ
ใช่
สืบอะตามสืบดูอารมณ์ดีกว่า
เหมือนเราก็อยากจะแบบ ทำผลงานของเราให้แบบ
ให้มันดีที่สุด
ละเอียดให้มันดีที่สุดครับเนาะ
ถึงเราไม่ได้
ใช่
lead
นอกเหนือจากบทที่พี่เขาให้มาแล้วอะเราก็เหมือนใส่กันบ้านทำการบ้านใส่รายละเอียดมากขึ้นเงี้ยครับ
ใช่
ก็กลายเป็นว่าซีนที่ยากที่สุดก็คือซีน
ใช่ครับเมื่อ ของเก้าด้วยความที่ของเก้าอ่ะด้วย character อ่ะมันทำให้ซีนแต่ละซีนอะอาจจะไม่ได้ยากมากแต่ว่าพอมาเป็นซีนเนี้ยเพื่อนต่างๆที่รายรอบอ่ะยากมันเลยทำให้ รายละเอียดของเราอ่ะมากขึ้นไปด้วยเราจะ react กับเขาอย่างคนนี้ยังไงกับคนนี้คนนี้ยังไงมันเลยมีความแบบละเอียดมากกว่าครับใช่
ครับ
ต้องติดตาม อืม
ครับก็ ด้วยความที่เราสองคนเล่นไม่ใช่ตัวเองเลยอันเนี้ยแหละครับที่แฟนๆควรติดตามแล้วก็
อืม
ในเรื่องของดนตรีเนาะ
อืม ก็เป็นเหมือนเป็นซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันเรื่องแรกด้วยเพราะฉะนั้นก็แล้ว character ของเราก็สลับกันด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันแล้วก็ดนตรีเราเล่นจริง
เราเล่นจริงแล้ว
ใช่เราเรียนจริง
เราใส่รายละเอียดลงไปจริงๆอันเนี้ยคืออยากให้พี่
อืม ใช่
ลอง
นักสืบชาวเน็ตอาจจะแบบค้นหา
ลอง ค้นหาดูลองดูรายละเอียดต่างๆฮะ
ใช่ครับ
ครับเราตั้งใจจริงๆ
อืม
ฝากติดตาม
ครับ
ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Nitiman The Series ด้วยนะครับ on ที่ช่องวันครับ
ที่ on ที่ช่องวัน31นะครับเริ่มต้นวันที่7พฤษภาคมนี้นะครับทุกวันศุกร์
ครับผม 4 ทุ่ม
เวลา
4 ทุ่ม 45ครับผม
ใช่ครับยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม